สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการต่อเนื่องในวันนี้นะมาเรื่องราวของสุขภาพกันเช่นเคยค่ะ ยังคงอยู่กับคุณหมอนาวาเอกนายแพทย์คมสันวุฒิประเสริฐ หัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ทางทะเลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนะกรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราต่อเนื่องในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มานำเสนอกันเป็นตอนสุดท้ายแล้วกับเรื่องราวของศูนย์เวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูงนะซึ่ง
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเราก็ได้พูดคุยกันไปพอสมควรกับเรื่องราวของการใช้ห้องปรับแรงดันบรรยากาศเป็นห้องปรับบรรยากาศแรงดันสูงนะเพื่อมารักษาอาการเจ็บป่วยอาการผิดปกติต่างๆของร่างกายได้ ซึ่งถือว่าก็มีมากมายหลายโรคเลยทีเดียวนะที่ใช้เครื่องนี้ในการช่วยรักษาผู้ป่วยในกรณีต่างๆกันค่ะ
ใช่ครับ ครับ
และเห็นว่าวันนี้ก็จะมานำเสนอกันถึงเรื่องราวของ 4 Fast Track หรือว่า
ครับ
ช่องทางในการรักษาผู้ป่วยที่เรียกได้ว่าทันท่วงทีแล้วก็มีจำกัดเวลาของผู้ป่วยด้วยเพื่อจะรักษาได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะมีรายละเอียดเป็นไงบ้างคะ
ครับจริงๆคำว่า 4 fast track ก็คือว่ามันเป็นช่องทางด่วนสำหรับการรักษาโรคที่เรา
ค่ะ ค่ะ
กำหนดเอาไว้4โรคนะครับคือในที่เราเคยคุยกันในเทปก่อนนะครับว่า
ค่ะ
โรคที่มีข้อบ่งชี้ในการใช้ห้องปรับบรรยากาศแรงดันสูงเนี่ยมันมีทั้งหมด15โรค นะครับแต่เนื่องจากว่า ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็กำหนดว่าให้ศูนย์เวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูงเนี่ย เป็น ศูนย์แห่งความเป็นเลิศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศได้เนี่ยมันก็ต้อง มีตัวชี้วัดอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเราจะเป็นเลิศในเรื่องของการรักษาโรคด้วยห้องปรับบรรยากาศแรงดันสูงเนี่ยได้ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็มาดูว่าใน15โรคเนี่ยมันมีภาวะที่มันเป็นภาวะฉุกเฉิน ของตัวโรคเนี่ยแล้วมันจะส่งผลต่อการ เสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะนะครับได้อยู่4โรค
อืม
นะครับก็โรคที่1ก็คือเป็นโรคที่เราคุยกันไปแล้วในเทปก่อนๆก็คือโรคจากการดำน้ำนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
decompression sickness
อืม
นะครับหรือ ภาษาชาวบ้านอาจจะเรียกว่าโรคน้ำหนีบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราคุยกันไปแล้วอันนั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดว่ามันฟาสต์ยังไงนะครับ ผมพูดในเรื่องของ หัวข้อเรื่องโรคก่อนนะครับ
ค่ะ
โรคที่2ก็เป็นเรื่องโรคที่เป็นภาวะฉุกเฉินทางตานะครับก็คือเป็นเรื่องของ มีภาวะ ตาบอดเฉียบพลัน
ค่ะ
จากการที่มีอะไรก็ไม่รู้นะครับไปอุดตันหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงจอประสาทตา นะครับ
อืม
อันที่3อันนี้เราอาจจะได้ยินข่าวบ่อยๆนะครับทางหน้าหนังสือพิมพ์วิทยุหรือว่าทางสื่อโซเชียลมีเดียก็คือเป็นภาวะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นพิษจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ
ค่ะ
อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การเกิดฟองแก๊สนะครับหลุดลอดเข้าไปในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะมีคำถามเอ๊ะมันเป็นเรื่องเดียวกับ ฟองแก๊สที่ ไปที่สมองจากการดำน้ำหรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยใช่และไม่ใช่นะครับคือฟองแก๊สที่มันจะไปที่สมองเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการดำน้ำอย่างเดียว
อืม
นะครับมันอาจจะเกิดจากกรณีอื่นๆได้เช่น
ค่ะ
หัตถการนะครับ
ค่ะ
การให้การรักษาทางการแพทย์บางรายการบางอย่าง
อืม
เช่นยกตัวอย่างครับการผ่าตัดแบบ เขาเรียก Open Heart Surgery คือการผ่าตัด
ตัดหัวใจ
หัวใจนะครับอาจจะเข้าไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจซ่อมแซมลิ้นหัวใจอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
การผ่าตัดสมองนะครับที่จะต้องให้จัดผู้ป่วยให้อยู่ในท่าบางท่านะครับเป็นกึ่งนั่งกึ่งนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำการผ่าตัดหรือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการฉีดสี
อืม
นะครับเพื่อ จะเข้าไปดู โครงสร้างของอวัยวะนะครับต่างๆนะครับเป็นการฉีดสีเข้าหลอดเลือด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นหัตถการทางรังสีวิทยาครับหรือการใส่สายเข้าไปในร่างกายแล้วเอาสายอันนั้นออกครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกครับว่า
ค่ะ
ไอ้หัตถการทางการแพทย์อันนี้ที่พูดมาทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้ความเสี่ยงมันสูงปรี๊ดเลยนะครับมันเกิดแน่นอนเลยไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีกระบวนการที่ป้องกันความเสี่ยงในการที่จะมีพวกแก๊สพวกอากาศรั่วเข้าไป ในหลอดเลือดอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ว่าทางการแพทย์มันไม่มีอะไรที่ป้องกันได้ 100% หมดทุกอย่างนะครับโอกาสที่เกิดพวกนี้มันมีแต่ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ตัวห้องปรับบรรยากาศแรงดันสูงเนี่ยมันช่วยได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็น4โรค
อืม
ที่เราพูดถึงว่าเป็น 4 fast track นะครับ 4 fast track ก็หมายถึงว่า เมื่อคนไข้ ได้รับการ ติดต่อเมื่อคนไข้ติดต่อเมื่อมีทางต้นทางติดต่อเรามานะครับว่าอยากจะส่งคนไข้มารักษาด้วย
ภาวะเจ็บป่วยค่ะ
Hyperbaric Chamber เนี่ยที่ศูนย์เวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูงนะครับ อย่างเช่น โรคจากการดำน้ำ
ค่ะ
ถ้าคนไข้มาถึงที่ห้องฉุกเฉิน
ค่ะ
แล้วนับเวลานั้นเป็นวินาทีที่ศูนย์เลย
อืม
จากนั้นไป 45 นาทีคนไข้จะต้องได้รับการรักษาจะต้องเริ่มต้นคนไข้จะต้องเข้าห้องปิดประตูเริ่มการรักษาแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเป็นโรคอื่นเช่นโรค คาร์บอนมอนอกไซด์ poisoning นะครับพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์หรือว่าเป็นเรื่องของการตาบอดเฉียบพลัน
อืม ค่ะ
ก็อาจจะ นับจากคนไข้มาถึงห้องฉุกเฉินจนกระทั่งได้รับการรักษาจะต้องไม่เกิน 1 ชั่วโมง นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดนะครับที่เราใช้เราจะเป็นข้อบ่งชี้ว่าเป็นไปตามเป้าที่เราตั้งไหมนะครับว่าจะคนไข้ได้รับการรักษาในเวลาที่รวดเร็ว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อไปสู่ความเป็นศูนย์ในความเป็นเลิศในการรักษาด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
ห้องปรับบรรยากาศแรงดันบรรยากาศสูงครับ
อืมแล้วถ้ามีเตือนภัยนิดหนึ่งภายในส่วนของแต่ละโรคอย่างที่คุณหมอเคยกล่าวไปว่าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์
โอเคครับ
ที่เป็นกระแสเมื่อก่อนนี้ที่ทั้งสตาร์ทรถแล้วนั่งอยู่ในรถ
ครับ
ต่างๆหรือว่า
ผมว่าเราอ่ะจะคุ้นกับสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่า
ทานหมูกระทะ ค่ะ
คนเราจะได้ยินข่าวบ่อยๆอ่ะคนขับแท็กซี่คนขับรถส่งของ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ยขับรถ ระยะทางไกลๆ
ค่ะ
ต่างจังหวัดแล้วเหนื่อยก็เลยจอดรถนอนตามจุดแวะพักตามปั๊มแต่สตาร์ทเครื่องไว้เปิดแอร์นอน
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมง6ชั่วโมงก็ยังนอนอยู่อย่างนั้นมีคนไปเคาะก็ไม่ตื่น
ค่ะ อืม
อันนี้มันเกิดมาจากที่ว่า เครื่องยนต์อ่ะมันสันดาปไม่สมบูรณ์เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ขึ้นแล้วตัวถังรถมันอาจจะมีรูรั่วรอยรั่ว
ค่ะ อืม
นะครับพวกก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันก็เลยหลุดลอดเข้ามาในรถทำให้คนไข้ได้รับคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปเยอะจนกระทั่งหมดสติ
ค่ะ
นะครับ อันนั้นคือในอดีต
อืม
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมว่าไอ้กรณีแบบนี้มันน้อยลงแต่คนไข้
ค่ะ
ที่ได้รับคาร์บอนมอนอกไซด์พิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์มาหาเราเนี่ยกลับสูงขึ้น
อืม
คือปัจจุบันเนี้ยเรื่องของเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะไม่ได้มาจากเรื่องของการจอดนอนละอาจจะเป็นเรื่องของการตั้งใจ
ค่ะ อืม
นะครับ <laughs> ตั้งใจที่จะให้ตัวเองได้รับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไป
มีเป็นวิธีค่ะ อืม
หรืออีกอันนึงไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะครับทางหลังนี่ก็เจอเยอะ
ค่ะ ค่ะ
คือหมูกระทะครับ
ใช่
ก็
ค่ะอาจจะไม่รู้ตัวด้วยบาง
คือ ไม่รู้ตัวไม่ทราบไปแบบจุดเตาถ่านกินหมูกระทะในห้องนะครับอาจจะเป็นแบบสังสรรค์กับเพื่อนแล้วการระบายอากาศมันไม่ดี
ค่ะ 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 อืม
นะครับล่าสุดเราก็เคยมีแบบมาทีกันแบบ 3-4 คนนะคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
โอ้
เป็นกินหมูกระทะในบ้านนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีคลื่นไส้อาเจียนอ้วกปวดศีรษะนะครับก็ถ้าจะทานหมูกระทะกันจะใช้เตาถ่านนะ
อืม โอ้
ก็หาที่ที่มันระบายอากาศได้ดีๆนะครับจะดีกว่า
แนะนำว่า ที่แจ้งอืมค่ะนี่ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะใช้วิธีการช่วยในการรักษาด้วยกับ
ครับผม ครับ
ห้องปรับแรงดันบรรยากาศสูง ห้องปรับบรรยากาศแรงดันสูงนั่นเองนะที่จะ
ครับ
ช่วยค่ะแล้วก็มาประเด็นสุดท้ายค่ะถึงสิทธิในการรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆเห็นว่ามีทั้งสิทธิเบิกตรงในส่วนของกรมบัญชีกลางหรือว่าทั้ง30บาทแล้วก็ประกันสังคม
ครับ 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 ครับ
ในการใช้ การบริการของศูนย์บริการนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
โอเค ครับจริงๆในโรค 4 Fast Track เนี่ยครับใน4โรคเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีบางรายการที่เบิกได้กับเบิกไม่ได้นะครับเอาอันนี้ก่อนผมไม่พูดถึงเรื่องโรคจากการดำน้ำเนี่ยบางคนจะคิดว่าเฮ้ยมันจะเบิกได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
ครับปรากฏว่า30 บาทเบิกได้นะครับ
อ๋อค่ะ
ประกันสังคมเบิกได้นะครับ
ค่ะ
ส่วน เบิกกรมบัญชีกลางนะครับเบิกตรงนะครับอันนี้เป็นข้าราชการ
ค่ะ
นะครับผมว่าสุดท้ายไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าจริงๆผมบอกว่าสิทธิ์เนี่ย30
อืม
บาทดีสุด
โอ้ประหยัดค่าใช้จ่าย
<laughs> นะครับลองมาก็อาจจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
สิทธิ์ประกันสังคม
ค่ะ
นะใครบอกว่าเอ้ยรับราชการแล้วเบิกง่ายกว่าได้สิทธิประโยชน์มากกว่าคนอื่นผมบอกไม่ใช่นะครับ
ค่ะ บางกรณี
บางกรณีเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะโรคจากการดำน้ำเนี่ยไปดำน้ำที่ใดก็ตามถ้าคุณถือสิทธิ์30 บาทหรือมีบัตรประกันสังคมอยู่นะครับ
ค่ะ
ใช้สิทธิ์ได้เลย นะครับ
อืมค่ะ
จะมีอยู่หนึ่งโรคที่ผมขออธิบายหน่อยก็คือเรื่องโรคตาบอดเฉียบพลัน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้าง เรื่องใหญ่
ค่ะ
อยู่ดีนั่งอยู่ดีปุ๊บ
อา
ตาบอดมองไม่เห็นนะครับไม่เจ็บไม่ปวดแต่มองไม่เห็น
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นภาวะฉุกเฉินทางตา จริงๆแล้วอันเนี้ย30 บาทหรือว่าประกันสังคมเนี่ยถ้าจะเบิกอยู่ในตกในกลุ่มของ กรณีฉุกเฉิน
ฉุกเฉินค่ะ
ครับซึ่งถ้าเป็น30 บาทเนี่ย72 ชั่วโมงแรกเนี่ย ถ้า30 บาทเนี่ยเบิกได้หมด นะครับคุณจะรักษาครั้งแรกแล้วกลับมามองเห็นเลยก็โอเคหรือรักษาครั้งที่1ไม่เห็นครั้งที่2ไม่เห็นครั้งที่3ไม่เห็นเขาให้เบิกได้
ค่ะ อืม
ประกันสังคมอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงอาจจะให้เบิกครั้งแรกได้ครั้งเดียว
ค่ะ อืม
ส่วน ข้าราชการเหมือนเดิมข้าราชการอาจจะเบิกไม่ได้
ข้าราชการ โอ้
นะครับแต่ว่าพอมันเป็นมารักษาที่โรงพยาบาลของทหารเรือ
ค่ะ
นะครับก็อันนั้นเดี๋ยวก็อาจจะเป็นการเป็นกรณีไปนะครับว่า
ค่ะ เป็นกรณีค่ะ ค่ะ
เป็นการ ขออนุเคราะห์อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับก็เรื่องสิทธิ์ของการรักษาเนี่ยผมบอกว่าคนไทยโชคดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่เรามีสิทธิ์ครอบคลุม เกือบหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของประกันสังคมกับเรื่องของ30
อืม
บาทอันนี้มันช่วยลดภาระของคนไข้ในการที่จะ มารับการรักษา ได้เยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่านี่ก็เป็นเรื่องราวที่มาฝากทุกท่านกันในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคุณหมอนาวาเอกนายแพทย์คมสันวุฒิประเสริฐหัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ทางทะเลจากโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะและพบกับช่วงต่อไปของทางรายการค่ะสวัสดีค่ะ